เธอเลิกดูถูกฉันสักทีเถอะ ฉันก็คนเหมือนพวกเธอ มีสองมือสองเท้าทำมาหากินเหมือนกัน
ไม่เหมือนหรอกอย่ะฉันอยู่สูงกว่าเธอเยอะ
หรอคะ ที่คุณบอกว่าสูงกว่าวัดกันตรงไหนหรอคะ
ค่ะคุณนุก อ๋อ วันอยู่กับลูกค้าแล้วค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจุ๋มจะขึ้นไปดูข้างบนต่อเลยไหมคะ ยังมีห้องที่เพิ่ง built-in เสร็จอีกหลายห้องเลยค่ะ
อ๋อได้สิจ๊ะ ฉันชอบบ้านหลังนี้มากเลยนะคะคุณวัน
ถ้าคุณจุ๋มชอบก็ซื้อเลยสิคะ ระดับคุณจุ๋มแล้วซื้อได้สบายๆเลยค่ะ
อืมคุณวันก็พูดไป ฉันซื้ออยู่แล้วล่ะจ้ะแต่ขอดูให้แน่ใจก่อนว่าเหมาะกับฉันจริง
ค่ะ ได้เลยค่ะ บ้าน สิบห้า ล้านหลังนี้เหมาะกับใครไปไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากคุณจุ๋ม
ๆจ้า
งั้นเชิญดูด้านบนต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ทางนี้ค่ะ
ฝนตกหนักเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะที่พามา
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้วครับคุณลูกหมู
ค่ะ
งั้นเชิญคุณลูกหมูในบ้านก่อนนะครับ ผมขอตัวไปเตรียมเอกสารสักครู่
ค่ะ ได้ค่ะ โห สวยดีนะเนี่ย อืม ถ้าเราตำส้มตำตรงนี้มันจะแตกไหมนะ
ส่วนห้องนี้จะเป็น Master Bedroom นะคะ จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านค่ะ ถ้าคุณจุ๋มอยากจะ built-in ตรงไหนเพิ่มก็แจ้งเราได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเรามีช่างให้ค่ะ
ค่ะแต่ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วนะคะเพราะทุกอย่างดูครบดีแล้วค่ะ
ค่ะ งั้นเชิญดูห้องต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
อืม ห้องนี้เหมาะกับแม่จังเลย
เป็นยังไงบ้างคะคุณจุ๋ม สะดวกทำสัญญาวันนี้เลยไหมคะ
เดี๋ยวฉันขอโทรปรึกษาลูกชายก่อนนะคะคุณวัน
อ๋อ ได้เลยค่ะ ถ้ายังไงก็บอกวันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันพิเศษส่วนลดให้เลยค่ะ
ได้จ้ะ
เอ้า วัน
นี่ลูกหมูเธอมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็มาดูบ้านไง ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเธอดูแลโครงการนี้อยู่ ไม่อย่างนั้นฉันก็มาซื้อบ้านกับเธอแล้ว
ฮะซื้อบ้านบ้านสิบห้าล้านหลังนี้เนี่ยนะ เธอฝันไปหรือเปล่าลูกหมู
คนนี้ใครเหรอคะคุณวัน
อ๋อเพื่อนบ้านนอกของวันนะคะ จบมาพร้อมกันแต่วันได้มาทำงานเป็นเซลล์ ส่วนแม่นี่ได้ดีแค่ขายส้มตำอยู่หน้าบริษัทวันเท่านั้นแหละค่ะคุณจุ๋ม
<laughs> ขายส้มตำหืมเพื่อนคุณวันนี่หวังสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย
จริงค่ะคุณจุ๋ม
วัน ฉันมาซื้อบ้านจริงๆนะ ฉันเก็บเงินในก้อนหนึ่ง ฉันก็เลยอยากจะมีบ้านสักหลัง
จ้าเชื่อก็ได้จ้า เชื่อเขาหน่อยนะคะคุณจุ๋มเพื่อนวันมันชอบฝันกลางวันนะคะ
ค่ะ ฉันไม่ถือสาหรอกค่ะ เพราะพวกคนใช้ที่บ้านฉันก็ชอบฝันเฟื่องแบบนี้เหมือนกัน
คุณจุ๋มก็พูดไปนะคะเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะอยากดูบ้านใช่ไหมเดี๋ยวฉันพาเดินดูก็ได้ คุณจุ๋มคะวันขออนุญาตพายลูกหมูดูบ้านไปพร้อมกันนะคะ
ได้เลยค่ะ ฉันชอบใจบุญกับคนบ้านนอกอยู่แล้วค่ะ
ตามมาเดี๋ยวฉันพาไปดูหลังนู้นต่อ เชิญค่ะคุณจุ๋ม
จ้า
หลังนี้จะเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดนะคะราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้าน ตกแต่งสไตล์ Modern Luxury ค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ หลังนี้ยิ่งเหมาะกับคุณจุ๋มเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
โอ้โห ชุดจานชามชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะคุณวัน
ใช่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
นี่ลูกหมู อย่างเธอไม่ต้องดูอะไรพวกนี้หรอก พอเวลาเธอกินข้าวอ่ะเธอก็ใช้มือจกปลาร้าปลาแดกอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
คุณวันนี่ช่างรู้ใจเพื่อนจริงๆเลยนะคะ
งี้แหละค่ะคุณจุ๋ม
นี่วัน เธอเลิกดูถูกฉันสักทีเถอะ ฉันก็คนเหมือนพวกเธอ มีสองมือสองเท้าทำมาหากินเหมือนกัน
ไม่เหมือนหรอกอย่ะฉันอยู่สูงกว่าเธอเยอะ
หรอคะ ที่คุณบอกว่าสูงกว่าวัดกันตรงไหนหรอคะ
นี่ลูกหมูหยุดพูดจาลามปามลูกค้าฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมล่ะ ที่พวกเธอยังดูถูกฉันได้เลย แค่ฉันไม่ได้แต่งตัวดูดีแล้วพวกคุณคิดจะพูดอะไรกับฉันก็ได้งั้นเหรอ
หืมคุณวันเอามันออกไปเลยนะฉันเหม็นขี้หน้า
ได้ค่ะคุณจุ๋ม หืมแกทำให้ลูกค้าฉันไม่พอใจมันนี่เลยนะ มาออกนี่วันออกไปเดี๋ยวนี้ยีตัวปัญหา
โอ๊ยวัน
หยุดนะคุณวัน คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ถ้าลูกค้าคนอื่นมาเห็น จะทำยังไง
เออคุณนุกคะ วันแค่ไล่พวกก่อกวนออกไปเองนะคะ
ก่อกวน
ใช่ ฉันไม่พอใจอย่างมาก ไล่มันออกไปเลยนะคะ
เห็นไหมคะคุณนุก ลูกค้า complain ใหญ่แล้ว
ขอโทษนะครับ ผมไล่เขาออกไปไม่ได้หรอกครับ
คุณนุกคะทำไมถึงไล่ยายลูกหมูออกไปไม่ได้ล่ะคะ
นั่นสิคะกับอีแค่แม่ค้าส้มตำ
ใช่ครับ เขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำและที่สำคัญ เขาซื้อบ้านโครงการนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับคุณวัน คราวนี้ยังอยากไล่เขาออกไปอยู่ไหมครับ
แต่คุณจุ๋มก็จะซื้อบ้านหลังนี้เหมือนกันนะคะคุณนุก
คุณจุ๋มเขาซื้อบ้านไม่ได้หรอกครับ เพราะผมเช็คแล้ว เขาติด Blacklist Bureau
แบ็คลิสบูโร
แล้วผมก็ทราบมาอีกอย่างนะครับ ว่าคุณจุ๋มเป็นพวกที่ชอบก๊อปปี้งานออกแบบภายในบ้านไปขายต่อ
ก๊อปปี้งานออกแบบ จริงเหรอคะคุณจุ๋ม
เออไม่จริงนะคะ ฉันไม่ได้ทำค่ะ ฉันไม่ได้ทำค่ะ
คุณจุ๋ม คุณจุ๋ม คุณจุ๋มคะ คุณจุ๋ม
ช่างเขาเถอะครับคุณวัน อย่าไปสนใจเรื่องคนอื่นเลยครับคุณวัน สนใจเรื่องตัวเองก่อนไหมครับ คุณทำพฤติกรรมแย่ๆใส่ลูกค้าทำให้โครงการเสียภาพลักษณ์ผมไม่เก็บคุณไว้แน่
วันขอโทษค่ะคุณนุก ลูกหมูช่วยพูดให้หน่อยสิ
เออ คุณนุกคะ ช่วยพาฉันไปดูบ้านหลังอื่นหน่อยได้ไหมคะเผื่อฉันจะซื้อเพิ่มอีกสักหลังสองหลัง
เชิญด้านนี้เลยครับ
คุณนุกคะ ลูกหมู คุณนุกคะ คุณนุก โอ๊ย ปากพาสวยจริงเลยฉัน ไม่น่าเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ